ข่าวด่วนทุกคน เปิดโมเมนต์สุดน่ารักครับพ่อรุ่งพ่อฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอารูปอุ๋งอิ๋งนะครับ ติดหน้ารถตลอดเวลานั่นเอง ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อรุ่งเนี่ยก็ได้มีการเคลื่อนไหวบนโซเชียลนะครับพ่อรุ่งครับโพสต์เนี่ยในขณะที่ตัวเองกำลังจะไปรับรถอีกคันหนึ่งครับและเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าอีลายิ้มแน่นะครับอีพ่อจะพาไปเอารถสงสัยกับข่าวว่าแซบเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเป็นรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่ในวัยเรียนครับทุกคนแล้วน้องก็แบบคือเอารูปถ่ายติดบัตรมันจะยิ้มได้ยังไงล่ะพ่อรุ่งใช่ไหมนะครับทุกคนแต่สิ่งที่อุ้มอิ้มโฟกัสไปมากกว่านั้นนะครับก็คือความหมายดีๆกับการที่พ่อรุ่งเนี่ยเอารูปน้องไปติดหน้ารถแสดงให้เห็นว่านะครับพ่อรุ่งเนี่ยมองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจที่จะสู้กับงานในทุกๆวันครับทุกคนและเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยเป็นเหมือนพ่อรุ่งอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเหมือนกันครับเอาตุ๊กตาที่มีลายเซ็นอุ๋งอิ๋งครับตั้งไว้หน้ารถเหมือนกันตั้งไว้แบบเอาไว้ดูเหมือนกันเพราะมันคือสัญลักษณ์ของคนสู้ชีวิตนี่คือพ่อรุ่งแบบมีแต่ความหมายดีๆเลยนะครับซึ่งพ่อรุ่งเนี่ยคือโพสต์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอารูปน้องติดหน้ารถแต่ที่อุ้มอิ้มอยากจะหยิบยกมาพูดเพราะว่าน้องคือกำลังใจของทุกๆคนจริงๆเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยเอาสิ่งของที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไว้ในรถอย่างแน่นอนเพราะว่าตื่นเช้ามาขับรถไปทำงานเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะต้องทำให้เต็มที่ขนาดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยังสู้ขนาดนั้นเลยแล้วทำไมเราจะไม่สู้นะครับเชื่อว่านี่คือกำลังใจที่ดีของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับทุกคนหลากหลายเรื่องราวแล้วนะครับที่พวกเราได้เห็นในตัวเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยมาเยอะแยะมากมายแล้วทุกคนมีหลากหลายเหตุการณ์มากๆอย่างเหตุการณ์หนึ่งครับทุกคนที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้รับทราบก่อนใครเลยทุกคนมีคุณแม่ท่านหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็ทักมาหาอุ้มอิ้มข่าวกระแสว่าอุ้มอิ้มแม่เนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะช่วงโควิดแต่แม่ได้ดูคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หายจากอาการป่วยจากเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อก่อนคือกลับมาจากทำงานก็คือเข้ามาห้องแล้วปิดไฟอาบน้ำปิดไฟแล้วก็นอนแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเพราะไม่มีกำลังใจในช่วงโควิดก็เป็นรู้สึกว่าตัวเองดิ่งมากๆแต่มีคลิปเด็กผู้หญิงคนนึงมาสมัครหลังฮ้านนะครับทุกคนและทำให้มีกำลังใจแล้วดูคลิปน้องมาตลอดเวลาจนทำให้ตัวเองเนี่ยหายจากอาการเป็นโรคซึมเศร้าไม่ต้องอะไรมากเลยอุ้มอิ่มพาทุกคนไปดูแล้วที่บ้านเกิดของอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้คนหายป่วยจากโรคมะเร็งเพราะอะไรอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ยารักษาครับแต่อุ๋งอิ๋งเป็นยาใจของใครหลายๆคนที่ทำให้ลืมว่าตัวเองกำลังป่วยอยู่จนทำให้ร่างกายเนี่ยดีขึ้นอย่างที่บอกว่าโรคมะเร็งครับทุกคนสิ่งที่จะทำให้หายได้นั่นก็คือสภาพจิตใจถ้าสภาพจิตใจทรุดแล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยทรุดแต่สภาพจิตใจครับดีขึ้นมานะครับ โอ้โหนะครับทุกคนหายป่วยจากอาการเป็นโรคมะเร็งแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากจะนำเสนอตรงนี้ว่าอุ๋งอิ๋งคือยาใจของพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนเปรียบเหมือนพ่อรุ่งนี่แหละครับทุกคนที่ได้มีการเอารูปน้องเนี่ยติดเอาไว้หน้ารถเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับให้กับตัวเองในทุกๆวันเหมือนอุ้มอิ้มเหมือนกันนะครับเอาตุ๊กตาที่อุ้มอิ้มประมูลได้นะครับทุกคน เอาไปไว้ในรถตัวสีชมพูนะแต่ตัวนี้ก็ยังเอาไว้ ข้างๆกายอยู่เวลาอ่านข่าวนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้รักนะแล้วก็เมตตาอุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกหนึ่งคน <laughs> แล้วก็จะได้มีกำลังใจสู้ในการอ่านข่าวน้องครับทุกคนนี่คือหลากหลายเหตุการณ์ที่พวกเราได้ทราบกันดีนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกกับการที่จะเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นกำลังใจติดหน้ารถเอาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งลายเซ็นอุ๋งอิ๋งนะครับเอาไว้หน้ารถครับทุกคนดีไม่ดีเป็นอะไรที่แบบทำให้เราเฮงไปในตัวด้วยนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าน้องเป็นสัญลักษณ์ของความเฮงจริงๆนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกว่า พ่อรุ่งเนี่ยมีแต่ความหมายดีๆอย่างที่บอกว่าเขาเป็นเด็กช่างไงนะทุกคนเนาะแล้วเขาแบบรักลูกสาวมากๆอย่างที่บอกว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าทุกคนยังจำได้มีคลิปคลิปหนึ่งที่น้องพูดนะครับในคลิปของพ่อเอกเนี่ยบอกว่าพ่อฮักหนูอีหลาไปไซเบิร์ดสิมาจะค้นบอน้องเหมือนคิดถึงพ่อฮักว่าในวันที่น้องกลับกรุงเทพเนี่ยเหมือนกับไม่มีใครมาส่งแต่ก็ยังมีพ่อรุ่งครับที่ได้มาส่งน้องจากกรุงเทพไปถึงศรีสะเกษอะไรเงี้ยนะครับทุกคนเนาะแวะมาเจอกันที่ปั๊มนะ ถ้าทุกคนได้เห็นภาพนะครับก็โอ้โห ขอบคุณนะครับไปยังพ่อรุ่งนะครับ ที่อัปเดตนะครับเนาะน่ารักมากเลยอ่ะอุ้มอิ้มไม่พลาดเลยที่จะนำเสนอเรื่องราวนี้นะครับทุกคนไปติดตามนะใน Facebook ของพ่อรุ่งนะครับ พ่อรุ่งก็ไม่ใช่ว่าติดแค่รูปอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะก็เอารูปเนี่ยอันนี้จะเป็นรูปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็มีรูปลูกสาวแท้ๆของพ่อรุ่งด้วยนะครับที่พ่อรุ่งอ่ะเอาแนบมาด้วยคือกำลังใจครับทุกคนเป็นกำลังใจนะครับของพ่อรุ่งเนาะ สุดยอดมากๆเลยครับทุกคนนะน่ารักมาก นะครับพ่อรุ่งเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่แบบ support นะครับ support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะทุกคนตั้งแต่พวกเราแบบโอ้โหตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใหม่ๆเลยพ่อลุงก็จะโอ้โหขนน้ำขนขนมขนอะไรมาให้แบบเยอะแยะมากมาย นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับวันนี้พ่อรุ่งเนาะเห็นบอกว่าเดินทางไปรับ รถใช่ไหมทุกคนวันนี้พ่อรุ่งก็ขอให้พ่อรุ่งเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับวันนี้ลูกสาวไปที่กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เดินทางมาแสดงมินิคอนเสิร์ตต่อช่วงดึกนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ อุ๋งอิ๋งเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนนะครับอย่างจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่อิมอ่ะจำได้ไม่เคยลืมเลยมีคุณครูท่านหนึ่งเนาะที่ไปบ้านน้องแล้วบอกว่ากำลังจะคิดสั้น แต่มีคลิปเด็กผู้หญิงคนนี้แหละเด็กอุ๋งอิ๋งนี่แหละเด้งขึ้นมาแล้วก็ดูในขณะที่ตัวเองกำลังจะคิดสั้นนะอันนี้คือในช่วงเวลานั้นเลยนะครับก็เลยนะครับทำให้ นะครับก็เลยทำให้ พ่อคนนั้นนะครับพ่อฮักคนนั้นน่ะไม่ใช่พ่อฮักคนพ่อฮักแหละครับทุกคนแล้วก็ มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการแบบ เลิกคิดสั้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็โอ้โหมาขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยนะครับทุกคนจากการที่แบบว่ามีปัญหาหนี้สินต่างๆนะครับในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องก็ขอให้น้องสู้ๆชีวิตต้องสู้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามดูคลิปข่าวของอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อรุ่งแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนาะขอให้พ่อรุ่งรักน้องแบบนี้ตลอดไปเชื่อว่าโอ้โหพ่อฮักคนนี้นะรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนอยู่แล้วอย่างวันเกิดเนี่ยเอาขั้วบวกขั้วลบมาให้กับอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นขั้วบวกนะครับแล้ว ไม่มีขั้วลบเลยอุ๋งอิ๋งทัศนคติดีมากครับทุกคนน้องบอกว่าน้องเป็นคนที่คิดบวก มันก็จะได้ไม่มีอะไรติดลบอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ยคือทัศนคติของน้องก็เลยทำให้ชีวิตน้องเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆงานเข้าเงินเข้าเป็นว่าเล่นเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็วันนี้เอาเรื่องราวของ อุ๋งอิ๋งนะครับกับการที่ น้องนะครับได้เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนเหมือนพ่อรุ่งเองนะครับแล้วก็รวมถึงพี่อิ่มข่าวกระแสเองแล้วก็รวมถึงทุกๆคนเองนะครับในการสู้งานทำงานนะครับเนาะแล้วก็พรุ่งนี้อุ้มอิ่มไปงานที่ชลบุรีนะครับก็อาจจะอัปเดตข่าวสารอาจจะได้ไม่เยอะมากแต่ว่าจะพยายามนะครับอัปเดตข่าวสารให้เยอะที่สุดพรุ่งนี้อุ้มอิ่มได้รับเชิญไป งานที่ของดีของเด่นสารคามนะครับใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้เซ็นทรัลชลบุรีชั้น1นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ